โอเคก็กล่าวสวัสดีนะไม่ใช่ที่ได้ได้เงินเดือนนะผมก็จะมาสอนสร้างกับดักนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เนียนนะเนียน เนียนมากเลยครับ คุณจะเอาบล็อกอะไรก็ได้ครับ ส่วนผมจะเอาบล็อกไม้ครับ ก็ปิดอะไรให้เรียบร้อย สลิป ไม่ใช่อย่างนี้ ถ้าคุณขุดประมาณ หนึ่งสองสาม ผมแนะนำครับ ให้คุณใช้ประตู เวลาคนจะเข้า เวลาเขาจะมาเอากล่อง กลับบ้านเดี๋ยวเออเขาก็ตาย ครับเมื่อกี้ผมลืมวางกล่องครับ สร้างมาอีกทีครับ ผมบอกเลยครับผมติดไมน์คราฟตั้งแต่ปป ปหนึ่งครับนี่ผมป สี่แล้วนะครับ ผมแนะนำให้คุณวางให้ยาวเลยนะ ถ้าเขามี ถ้าเขามีที่ขุดเหล็ก เขาอาจจะผ่านไปได้ แต่เขามีถ้าเขามีนั่นนะ ทางเขาก็เข้าได้ครับ เขาได้ธรรมดาธรรมดา ปิดอย่างเนียน โอเค ก็วาง เวลาเขาจะมาเอาไดมอนด์ตรงนี้ บ้านก็ระเบิด เขาก็ตาย แต่ถ้าวิ่งนี่เขาวิ่งไม่ทันแน่นอนนะ โอเคครับการสอนสร้างกับดักก็จะเป็นอย่างนี้ลองกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ